สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่ากูได้ครับ จะมีการปรับราคาหลังจากวันที่15มีนาคมนะครับยังไงก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนเมษายน 2024 ซึ่งจะเป็นเดือนที่ 4 ของปีแล้วนะครับก็แป๊บเดียวเข้าสู่ไตรมาสที่ 2 แล้วนะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 5 ดวงแต่จะแบ่งออกเป็น 2 EP นะครับจะมีการย้าย 6 ดวงเนาะ หมายถึงว่าย้าย 5 ดวงแต่ย้าย 6 ครั้งนะครับก็จะแบ่งออกเป็นอย่างละ 3 พอดีเนาะตามนี้ครับผู้ที่เกิดราศีกันดูจากด้านล่างสีส้มลัคนากันนะครับตนุราศีกันอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันเลยดวงดาวโคจรอยู่โหสี่ราศีนี้อย่างละ 2-3 ดวงเนี่ยดูสวยงามเนาะ เรียงร้อยต่อกันนะครับทีนี้เรามาดูกันที่อันดับแรกนะครับดาวประจำตัวกันก่อนแต่คิดว่าดาวประจำตัวน่าจะย้ายทีหลังด้วยแต่เอาเป็นว่าเอาดาวประจำตัวด้วยนะครับในคลิปนี้ดาวประจำตัวคือดาวพุธนะครับโคจรเป็นประและนิดด้วยได้2ตำแหน่งเลยในราศีมีนแต่เคยพูดแล้วนะครับว่า ดาวประจำตัวเนี่ยเมื่อโคจรอยู่ในราศี ธนูกับราศีมีนเนี่ยนะครับจะได้ตำแหน่งประและนิดอยู่ที่ราศีมีนใช่ไหมมันจะหมายความว่า ยกเว้นนะครับได้รับการยกเว้นเพราะอยู่ในเรือนครูนะครับก็คือดาวพฤหัสนั่นแหละแต่ก็ยังมีความเป็นประของดาวพุธอยู่นะครับประแปลว่าอ่อนกำลังนะครับอยู่ในเรือนคู่หมายความว่าอยู่ในเรือนเพศตรงข้ามคนตรงข้าม คู่ของหุ้นส่วนคู่สัญญาจึงหมายถึงอ่อนกำลังนะครับไปอยู่ในกลุ่มกระดาวราหูดาวคู่ศัตรูอีกด้วยดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับดาวประจำตัวไปอ่อนกำลังอยู่ในเรือนคู่แบบนี้หมายความว่าต้องระมัดระวังเรื่องของ การสื่อสารการเป็นตัวตนของเราเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็เรื่องของความคิดให้มากๆเพราะว่า ดาวประจำตัวมันสะท้อนถึงความคิดของเราด้วยนะครับเขาเรียกว่าดาวตนุลักษ์นั่นเองตนุคือตนตัดสู่ออกเป็นตนใช่ไหมครับลักษณ์คือลักษณะลักษณะเฉพาะตัวของเราเนี่ยนะครับของคนกันเนี่ยเป็นดาวพุธนั่นเองนะครับก็หมายความว่าเป็นคนที่ชอบสังคม หมายถึงว่าชอบปฏิสัมพันธ์กับคนนะครับหรือต้องไปปฏิสัมพันธ์กับคนนะครับคือหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นวาสนาแบบนี้แล้วก็หมายความว่าจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการงานอยู่ประจำเพราะว่ามันเป็นดาวดวงเดียวกันนะครับกับเรือนการงานเนาะพอไปอ่อนกำลังในเรือนปัตตานีเนี่ยก็หมายความว่าเราจะแพ้จำไว้นะครับในทุกๆเดือน มันก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าบางทีก็มีนา อยู่ราศีมีนก็อนุมานว่าเป็นเดือนมีนาเมษาได้เพราะว่าดาวพุธอาจจะมีการพักเสดมนนะครับเลยทำให้โคจรช้ากว่าอาทิตย์เห็นไหมปกติดาวพุธอาจจะเดินหน้านำหน้าอาทิตย์ก็ได้แต่อันนี้โคจรไปข้างหลังอาทิตย์แปลว่าดาวพุธอาจจะพักได้นะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็เอาไปว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะมันไม่มีปรากฏเราแค่ดูดาวประจำตัวไปก่อนนะครับประมาณนี้ดังนั้นอย่าไปอ่อนกำลังในเดือนคู่ระวังเรื่องของ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างบุคคลเขาเรียกว่าความสัมพันธ์นะครับต้องระมัดระวังให้มากนะอะไรประมาณนี้ทีนี้เราไปดูที่เรื่องของ ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ดวงแรกที่จะย้ายในเดือนเมษายนก็คือเข้าสู่ราศีมีนใช่ไหมดาวศุกร์เนี่ยจะเป็นอุด เดี๋ยวเขาจะย้ายไปนี่ทีหลังใน EP หน้านะครับ EP แรกเข้าสู่มีนก่อนเพราะว่าผมตั้งดวงชะตาเนี่ยเป็นวันที่30เมษายนนะครับเป็นวันสุดท้ายจะได้รู้ว่าดาวมันเคลื่อนถึงตรงไหนนะครับตอนแรกดาวศุกร์อยู่ที่ เล็งลัคนาก่อนนะดาวศุกร์เนี่ยเป็นตำแหน่งอุดนะครับ ราศีมีนเนี่ยเข้าสู่ ขอโทษครับดาวศุกร์เข้าสู่ราศีมีนวันที่2เมษายน24เนาะก็หมายความว่า ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับดาวศุกร์อยู่ทั้งเดือนไปเลยดังนั้นเนี่ยดาวศุกร์อยู่ในราศีมีนเป็นอุดแปลว่า เสริมกำลังให้คู่มีกำลังมากขึ้นด้วยแล้วดาวศุกร์เป็นดาวการเงินของเรานะครับกับดาวแห่ง สุภะก็คือความสำเร็จหรือผู้ใหญ่ไปอยู่ในเรือนปัตตนิจึงหมายความว่ากระดุมพระปัตตนิคือจะได้เงินจากคู่แต่เราไปอ่อนกำลังในเรือนคู่แล้วได้เงินจากคู่แปลว่า เราจะต้อง โอนอ่อนผ่อนตามไปตาม กระแส ที่เป็นไปหมายความว่าแล้วแต่ความสัมพันธ์มันจะพาไปทางไหนเราก็ต้องแค่โอนอ่อนผ่อนตามไปตามนั้นอย่าแข็งขืนเพราะถ้าแข็งขืนปุ๊บคุณก็จะไม่ได้ตังค์นะครับคือหมายความว่าอะไรหมายความว่าใครทำมันแล้วแต่อาชีพมาครับถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ พนักงานเงินเดือนกินเงินเดือนปกติเนี่ยก็จะหมายถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่จะได้เงินจากคู่ครองนะครับแต่ถ้าใครทำการค้าจะได้เงินจากลูกค้านะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นที่ดีแต่มันเจอดาวราหูด้วยหมายความว่า ระวังได้มาปุ๊บก็มีค่าใช้จ่ายทันทีเลยอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า ดาวราหูมาจากเดือนอริจึงหมายถึง ค่าใช้จ่ายหรืออาจจะเป็นหนี้สินตามมาในภายหลังได้อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้ตังค์มากๆเพราะตัวเราไปอ่อนกำลังในเรือนคู่แปลว่าเราอาจจะต้องการใช้ตังค์แล้วมันอาจจะไม่พออะไรประมาณนี้ครับอย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเนาะในเดือนนี้ คือราศีกันเดือนเมษายนก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากนะครับแต่ว่า คือหมายถึงว่าดาวพุธเนี่ยเขาเจอราหูมาตั้งแต่เดือนที่แล้วถูกไหมครับแล้วก็ ข้ามมาเป็นเดือนเมษายนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ทุกคนนั่นแหละแต่ว่ารอลุ้นดาวพุธออกในกลางเดือนไปแล้ว ว่าจะออกหรือเปล่านะเราเดี๋ยวดู EP ที่2ได้นะครับ EP นี้เรายังไม่ทราบดังนั้นเนี่ย EP แรกนี้ยังอยู่นะโอเค นุ่น22เมษายนนุ่นคือคิดดูว่า มันบอกถึง22วันดวงสุดท้ายแล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะได้ออกหรือเปล่านะครับในเดือนนี้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังมากๆเลยแล้วกันเนาะ เพราะเราเคยทายไปว่าระวังเรื่องของคดีความถูกไหมครับแล้วก็มีคนมี case study คนลัคนากันเนี่ยคือเกิดคดีความไปแล้วด้วยนะครับคือเกิดก่อนดาวพุธจะเข้าไปเจออีกแต่ว่าในดวงของเขามีดาวราหูเล็งลักอยู่แล้วเขาเลยเจอคดีความนะครับทีนี้ แต่คนปกติอ่ะถ้าไม่มีดาวราหูเล็งลักอยู่แล้วอ่ะมันก็จะหมายถึงจะเกิดในช่วงตอนมีนาเมษานะครับประมาณนี้คือหมายถึงว่ามันง่ายที่จะเกิดไม่ได้หมายถึงจะเกิดทุกคนนะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์ดวงที่2ครับเข้าสู่ราศีเมษวันที่13เมษายน 2024เนี่ยหมายความว่าอาทิตย์เนี่ยมาจากเดือนวินาศเข้าสู่ราศีเมษเป็นอุด แสดงว่าดวงดาวได้ตำแหน่งดีค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ดาวอาทิตย์เป็นอุดในเรือนมรณะเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่า วินาศมรณะไม่ดีครับแต่ถ้ามรณะวินาศดีเพราะมรณะวินาศแปลว่าปัญหาจบสิ้นแต่ถ้าวินาศมรณะเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยแปลว่ามันมีปัญหาเข้ามา ปัญหานั้นมาจากความ เขาเรียกอะไร วินาศมันหมายถึงความลึกลับแต่ลึกลับตัวนี้อย่าตีเป็นไสยศาสตร์นะเราอย่าไปมองในเรื่องของไม่มีที่มานะครับเรามองถึงเรื่องของสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด สิ่งที่เราไม่ได้คาดฝันสิ่งที่เราไม่ได้ ตั้งใจจะให้มันเกิดแต่อยู่ๆมันก็เกิดนะครับมันแปลว่าเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับแต่เซอร์ไพรส์ไปทางร้ายนะไม่ใช่ทางดีนะเพราะว่าวินาศมันหมายถึงสิ่งที่มันแบบ ปิดคือสิ่งที่เราปิดบังเอาไว้สิ่งที่เรา เคย หลบเลี่ยงเอาไว้อะไม่ให้คนอื่นรู้อะนั่นแหละครับมันจะก่อปัญหาหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาโกหกใครอะเนี่ยดาวพุธราหูโกหกใครอะ ให้มันเนียนนะ ถ้าเผื่อความลับแตกแล้วระวังนั่นแหละนะครับอะไรประมาณนี้คือพวกนี้โดนเล่นเลยนะอันนี้เพราะว่าดาวประจำตัวไปอ่อนกำลังในเรือนปัตตนิด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเคย มีความลับยังไงก็ความลับอย่างนั้นเก็บความลับให้อยู่ ระวังเผลอปากพูดออกไปแล้วระวังนะ พุธเนี่ยมันแปลว่าปากดาวราหูเนี่ยมันแปลว่ามาจากเรือนอริพวกอโคจรทั้งหลายเนี่ยระวัง เล่าเข้าปากเสร็จปุ๊บพูดออกมาทุกอย่างเนี่ยระวัง ความลับของเราก็แสดงออกมาหมดเลยนะครับต้องระมัดระวังดีๆนะครับในเรื่องของ สิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่ไม่คาดฝันและสิ่งที่ปกปิดเอาไว้มันจะแดงมันจะเปิดเผยออกมาเพราะดาวอาทิตย์เป็นอุดด้วยหมายถึงจะแสดงความเป็นตัวตนแต่มันตกมรณะแปลว่าเสียหายชื่อเสียงนั้นมาพร้อมกับความเสียหายมันแปลว่า ระวังถูกขุดคุ้ยระวัง เราเองนี่แหละจะเฉลยออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือหลุดปากออกมาอะไรประมาณนี้ได้อันนี้ต้องรับระวังมากๆนะครับความลับให้มันเป็นความลับตลอดรักษามันไว้ให้ได้นะอะไรประมาณนี้หรือสิ่งที่ไม่คาดคิดหมายถึงว่าถ้าคุณไม่วางแผนเพราะดาวพุธเนี่ยมันไปเจอราหูเนี่ยจริงอยู่มันมีลูกเล่ลูกชนแต่ลูกเล่ลูกชนนั่นแหละจะทำให้เราเกิดปัญหาได้ด้วยนะครับ ระวังเกิดการวิวาทอาทิตย์ ขอโทษอังคารกับพุธครับ จะหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งเจอราหูคดีความก็หมายความว่าทะเลาะกันเป็นปากเป็นเสียงกันมีเกณฑ์เรื่องของปากเสียงกันแล้วเป็นคดีความฟ้องร้องหมิ่นประมาทกันก็เป็นไปได้ด้วยนะครับคือพูดง่ายๆว่า ในเดือนนี้ก็ยังไม่ได้จะดีมากขึ้นสำหรับคนกันเท่าไหร่นะครับดีกว่าเดือนที่แล้วนิดเดียวนะครับเพราะว่า เดือนที่แล้วก็มารุมมาตุ้มเดือนนี้ก็ยังเอาอีกอะนะครับแต่ดาวมันกระจายออกเป็นหลายเรื่องมากขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคือคนลัคนากันเนี่ยถ้าเปิดดาวมันไปอยู่ตรงแถวเนี้ยมันจะร้ายสองไงคืออริกับมรณะเห็นไหมครับ ดาวถ้าอยู่ตรงกันข้ามกับลัคนาของตัวเองหรือราศีของตัวเองเนี่ยมักจะเสีย2ตำแหน่งเพราะว่ามันมีมรณะกับ อริเนี่ยขนาบข้างปัตตนิเห็นไหมครับ แต่ข้างหลังมันมีแค่วินาศอันเดียวถ้าอยู่แถวนี้ไม่มี จังหวะร้ายเลยเห็นไหมครับมันไม่มีอริมรณะวินาศแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีเนี่ย3ราศีเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ตรงข้ามมันจะมี2ราศีนี้ที่ขนาบ ปัตตนิแล้วเล็งมาเห็นไหมครับเนี่ยคนราศีกันได้มุมปลายหอกนะครับเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยเข้าไปทางนี้ใช่ไหม แต่ดาวอาทิตย์ออกไปโอเคไม่เป็นไรถ้าดาวราหูอยู่นี่นะโดนบีบเข้านะครับโอเคถือว่าไม่ได้ก็ดีไปนะครับแต่มีดาวขนาบข้างก็ระมัดระวังดีๆนะครับที่ดาวเกตดวงสุดท้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่22เมษายน2024ดาวเกตเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยในเดือนอริ ก็จะไปวุ่นวายให้แสงกับดาวเสาร์อีกนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่า ความ วุ่นวาย อริผมจะแปลว่าความวุ่นวายความวุ่นวายทำให้เราเกิดความกังวลใจแต่เรื่องนี้ไม่ใหญ่ครับเล็กๆน้อยๆกวนใจคือแบบ หงุดหงิดอะไรประมาณนี้หงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้มากกว่าดังนั้นเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเพราะยังมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยคอยตรีโกณช่วยเหลืออยู่เพราะดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วเนาะในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ย แต่ย้ายวันที่30ดังนั้นเนี่ยบอกแล้วว่าชาร์ตเนี่ยเป็นวันที่30ดังนั้นดาวพฤหัสบดีย้ายไปแล้วแต่จริงยังนะยังอยู่ตรงนี้นะดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าโอเคอย่างน้อยมีผู้ใหญ่วิธีการแก้คือถ้ามีปัญหาปุ๊บให้วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือคนที่จะช่วยเราได้แล้วเขาจะช่วยเราได้เพราะว่าดาวอาทิตย์เจอกับพฤหัสในเรือนมรณะก็หมายความว่า โอเค แต่บางทีเองเราก็มีปัญหากับผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกัน ต้องพูดอย่างนี้มันมี2กรณี1คือมีปัญหากับผู้ใหญ่เองซะเองเลย2คือมีความเดือดร้อนเราวิ่งเต้นขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะช่วย อะไรแบบนี้ก็ถือว่า มีดีมีเสียเนาะดังนั้นเนี่ยในราคนลัคนากันน่ะยังไม่ดีขึ้นมากเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีอริกับมรณะเนี่ยขนาบข้างเนาะยังไงก็ต้อง รอเดือนถัดไปต่ออีกว่าจะยังดีขึ้นหรือไม่นะครับอีกอย่างหนึ่งคือดาวพฤหัสบดียังไม่ได้ย้ายดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะต้องดีในเดือนเมษายนนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปว่าดาวพฤหัสบดีย้าย30เมษาไม่ใช่1เมษาดังนั้นเนี่ย คนลัคนากันก็อาจจะยังไม่ได้ดีในเดือนเมษายนนะครับก็ต้อง รอดูว่าพฤษภาจะยังดีขึ้นหรือยังนะครับแต่เอาเป็นว่าทิศทางที่ดีๆเนี่ยกำลังจะมาก็คือดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีสุภะในวันที่30เมษายนนั่นเองเนาะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งครับว่าจะเป็นอย่างไรยังไงก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ